ยิงแบบหนักๆเลยอะแม่งมีแต่บอทอะดิผมแม่ง
Secure our last sector, whatever it takes.
เฮ้ยเฮียนี่ใครโอ้โห ไม่สนนะเลยผมยิงแต่บอทด้วยแบบ
Enemy forces at low capacity.
นานๆจะได้ยิงขนาดนี้ สักที
Carry on.
แต่รถถังนี่ไม่เริ่มไม่ชอบแล้วรถถังอะ
The situation is critical. Stand your ground. Defend at all costs.
ไม่ตายให้กูหน่อยละเพื่อน
Strategic beacon ready to deploy.
ไอตัวเดิมเลยชื่อ ชอบ
Copy. Vehicle drop to target location.
โอ้ โอ้โห
<laughs> โยกยิงไงแต่ยิงไม่โดนเลย ไอ้ผมลงมิสไซล์ลูกได้ยังวะเนี่ ยเฮีย
Artillery barrage ready.
จะแพ้แล้วเฮ้ย หลบปะเนี่ยน้อง
ลองเล่นลงไม่ตายแต่ลงให้
ลงไม่ได้ตั้ง 4,000 อ่ะลูกพี่
ไม่ได้
Whatever it takes.
ตังค์ไม่พอครับ
Guided missiles launched.
มันแพงจังอ่ะลูกสอง 40,000เลยเหรอ
คูณสองอ่ะ คูณสองอ่ะ
ตายแล้วทรง นี่ไงผมหลบได้จุกไปที
โอ้โหเพื่อนมันรวยเลยวะ ดูดิโคตรเยอะ
นี่ บอทยังวิ่งกันมาแบบเป็นสาย
วิ่งมาให้ยิงเฉยๆบอก ดูดิ
โคตรชอบ โอ้โห
เออ
อีก 2,000 เฮียไม่ได้ลงแล้วอีกลูก
ได้ลง
ได้ลงเหรอ40ตัวเองนะ ไม่น่าได้ลงนะผมว่า
Secure our last sector, whatever it
ไอชิดนี่คนละ <laughs> สัตว์ 3-1ผมด้วยเป็นไงคือถ้าเป็นคนนี่ก็คือว่า จะคะแนนแบบสูสีกับผมหรือเยอะกว่าผมทั้งนั้นเลยใช่ไหม ก็คือผมยิงแต่บอทเลยใช่ไหม
เออ
ยอด
Strategic beacon deployed.
ยอดจริงๆ ตัวฉัน
The situation
ผมอะไรผมมายิงบอทอีกแล้วไง
Stand your ground. Defend at
เนี่ยดูก็รู้ว่าอันไหนที่มันเป็นบอทก็คือ
แต่ผมยิงคนตกรถแล้วดิ
มันจะนี่มันจะยิงเราไม่ค่อยตายหรอก
แต่เนี่ยยิงผมตายแล้ว
โดนลุมมาโดนลุม
300ไม่ทัน ให้แม่งต่อเวลาไหมขอยิงต่ออีกหน่อยปะไอ้เหี้ยมันอยู่วะ ชื่อจีน เฮ้ย
อืม
โหมันซัดพกผมเลยนะไอ้ฟอร์ดไอ้เหี้ย อีก100เดียวเฮ้ย น้อง
Secure our last sector, whatever it takes.
โอ้ไม่พออีก เฮ้ยแล้วถืออะไรเฮ้ยไม่ถือปืนเหรอเฮ้ย
อืม
ตลกแล้วตลกแล้ว โหเหี้ยดงเมื่อกี้อ่ะเรียบร้อย
เรียบร้อยชนะนี่ไงได้ปลดล็อกแล้ว
Operation complete. Well done.
แย่ แย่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 โคตรเท่เลยครับ อ่ะไม่ได้ best squad ด้วยเป็นไงล่ะ ตลกจัด
ไอ้สกอร์ที่สองยิงกันเยอะเลยเด็
ขออนุญาตแคปนะครับ ผมไปขิงพี่ตั้นได้แล้วสบายแล้ว
เนี่ยรู้ขึ้นแล้วว่ะ
แย่ แย
มาเชล่ มาเชลแล้วว่ะมาชล่าแล้วว่ะ
มาชล่าดิ แย่แย่แย่
หนึ่งดาว
ต้องงี้ดิ โอ้โหมีคน
เอ้ย
add เพื่อนมาเลยเหรอขนาดนั้นเลยเหรอ เฮีย เวอร์ไป
แล้วมันได้อะไรอะมาเชลเราได้อะไร
ได้ไอเนี่ยครับไอแถบที่ใส่ข้างล่างอ่ะแล้วก็บัตร
อ๋อ
ไอ้นี่ เนี่ยใส่ก่อนใส่ก่อนนี
อ๋อ
่
น้องดู อย่างนี้เล่นแรงตกก็ไม่เป็นไรแล้วดิ
ก็ มันล่วงไป general อยู่ไม่ใช่เหรอครับถ้าดาวผมมันแบบหมดอ่ะ
ไม่หมายถึงว่าได้ป้ายแล้วไม่เป็นไรแล้วนี่ล่วงก็ช่างมันแล้วนี่
มีป้าย มาเดี๋ยว
เออแต่มีป้ายแล้ว
ขิงไงขิงไงใส่ป้ายก่อนเฮียป้ายอยู่ไหนวะ ตื่นเต้นจัดยิงบอทไอ้เหี้ยภูมิใจมากมั้ง แต่คือดูคือรู้เลยอะตั้งแต่ B อะไอตอน A นี่ผมยังคิดว่าผมคมอยู่เลยนะแต่สักพักไอ้เหี้ยไม่ใช่แล้วไอ้สัตว์
อืม ไม่ใช่ละ <laughs>
ที่ไหนวะ
ไหนมันไม่เห็นปลดล็อกอันนั้นเลย
มันต้องไปดูในไหนผมจำไม่ได้อ๋อนี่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 
โอเปอเรเตอร์โอเปอเรเตอร์
นี่นี่
นี่มาแล้ว
นี่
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 โคตรเท่ แต่ผมอยากได้ไอ้นี่แบบเป็นสีเขียวอะไรอย่างงี้มากกว่านะไอ้ที่ค่ามากกว่า50เนี่ย ไอ้สามหัวกะโหลกเนี่ยมิกกี้น่าจะได้สีเขียวแล้วป่ะเนี่ย
ไหน มันเสือดูตรงไหน
ดูใน Operator แล้วก็ คลิกขวาที่ตัวละครไหนก็ได้ครับแล้วก็กด name card เนี่ยแล้วก็ badge เห็นปะ
ไม่น่าจะมีอะไรเลยนะยังไม่ได้ปลดล็อกอะไรเลย
แต่มิกกี้ค่า50เกือบทุกตานะเล่นกับผมอะ
Sentinel Sentinel คืออะไรอ่ะ
Sentinel คือสีเขียวครับ ใช่ปะ
ยังไม่เห็นปลดล็อกเลย
อืม มันไม่รู้มันเพิ่มคิวไปหรือเปล่าแต่ว่าอันเนี้ยคือ Prowler นี่คือหมายถึงว่าค่ามากกว่า50อะแต่ Sentinel ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไร มันต้องไปอ่าน
ยัง
ตอนท้ายเกมอะ
ยังไม่มีอะไรยังไม่ปลดล็อกอะไรเลยนะนอกจาก AK นะ
นี่ไงคิวมากกว่า50
AR
enemy
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่